สร้างไปเรื่อยๆเนาะ
จั่งใดล่ะวันที่ 16แล้วแท้แน่นอน
มันก็แปลกจังเลย
เป็นจั่งใดงวดนี้พ่อ
แปลกมันดึงออกมาตัวนึงก็จริงมันเลยสี่ตัวมันเลย มันเอามาสองแต่ว่านี่สาม เอามาได้แปลกใจ
มันเป็นจั่งใดมันดึงออกบ่ได้ตัวหนึ่ง
จัก
คือมันสิเตะอาจารย์
มันมาอยู่นำกัน
งวดนี้แปลกกว่าซุงวด ว่าซั่น
แม่นแปลกก็สมแต่ว่าบอกแล้วเนาะแปลกมันแปลกไป <laughs> เอาบ่เคยเอา
<laughs>
เอาบ่เคยเอาเนาะ
ครับผม
คือเก่าล่ะพ่อ
เป็นสูตรคำนวณเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
แม่น
งวดที่แล้วก็54นะครับเข้าอยู่นะครับ
ฝันดีบ่ล่ะงวดนี้
บ่ดีปานใด เอามาสองอันเนาะ
จ้ะ มาฮอดพ่อบ่เว้าดูเขียนเลย
อืม
แสดงว่าเราเก็งไว้แล้ว
ตัวนี้หลายแน่จังหน่อย
วงกลมเลยครับพ่อครับ
เอาปากกาแดงบ่พ่อ
ปากกาแดงวงกลมเลยครับผม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อใจเย็นๆเป็นจั่งใดงวดนี้อธิบายลูกฟังแหน่เป็นหยังคือว่าดึงยากตัวนึง
อืม
จัก
มันดึงยากตัวใด
ตัวนี้ไหม ตัวนี้มันมาทับหมู่นี่ตัวนี้
มันมาทับบ่
แม่น
เอาปากกาแดงวงเอา
มีหนึ่งบ่พ่อ
มันสิมาหนึ่งบ่พ่อ
นี่แหละตัวนั้นมันมา ที่จริงมันมาได้สองหลักแต่ว่ามันมาถามมันมาสาม หมด
มันมาสาม
ก็เลยว่า
ก็เอาทั้งสามแล้ว
เอามาเบิ่งซื่อเขียนไว้ซื่อ
มันวิ่งตัวใดเหรอพ่องวดนี้
คิดว่ามันสิอยู่หลักนี่มันคือบ่
ตัวที่มันบ่ลงตัวนี่คือเลขหนึ่งบ่พ่อ
แม่นตัวนี้แหละมันมานำหมู่สุเทียมมันมา
พ่อก็เลยแบบว่าคิดหนักจักหน่อย มันมาก็ใส่ไปเลยพ่อสร้างมัน
<laughs> สี่อะเนาะ มันก็หลายตัวแล้ว จักสิแม่นแม่นเนาะ
ตัวเด่นบ่พ่อ ว่องไง
คือบอกหลายตัวนี่ล่ะ
ส่วนมากจะเป็นบนหรือล่างครับพ่อครับ
บ่แน่นอน
ไม่แน่นอน
บนล่างมาได้หมด
กลับด้วยไหมครับผม
เนอะ
กลับด้วยไหมครับ
ห่วยมันก็สิกลับตัว
กลับด้วยเนาะ
บัดนี้สามตัวเด้อพ่อ คันสิจับสามตัว ฝาก FC ในชุดสามตัว
สามเอาอยู่บ่
เอาอยู่ครับพ่อครับ
ได้เงินไว้ก็พอแล้วมัน
งวดที่แล้วได้อยู่ 3145 เนาะ
เดี๋ยวตัวนี้เราให้มัน
เอาตัวมากพ่อเลยค่ะ
มันบ่ทันได้เบิ่งปานนั้น มันก็ยังว่า มันเลยหนักใจจักหน่อย จักเฮ็ดฟ้าวเถาะไป เอาฟ้าวเถาะ
โอ้ สามตัวนี่ยังไม่มั่นใจใช่ไหมครับพ่อ
แม่น มันบ่ทันได้ลำเลียง มันยาก มันเลยแล่หน้าแล่หลัง
เอาสองตัวไปก่อนนะพ่อเนาะ
เอาตัวไปก่อน
สามตัวใกล้ๆ วันเนาะ
แล้วก็เบิ่งใหม่
ครับ
มันแต่ตัวนี้มันยังยากอยู่นี่
มันคืออะไร หลักร้อยเหรอครับพ่อ หนึ่งนี่เป็นหลักร้อยเหรอครับ
มันก็เป็นได้อยู่ แต่ว่ามันมานำอันนี้ไหม มันมีสี่ตัวเนาะ มันได้ถอดชุดเทียถอดได้สอง บัดนี้มันมาสามเนี่ย
เดี๋ยวพ่อ
ยากใจ
สี่ตัวเป็นตาราง พ่อเขียนให้ดูหน่อยครับผม มันมีตัวไหนบ้างครับสี่ตัว เผื่อ FC จะไปจับเอาอย่างนี้นะครับพ่อ
สี่ตัวตาราง
ครับ ตารางสี่ตัวนะครับ ใช่ไหม สี่ตัวใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
ให้วินเอาในนี้นะพ่อเนาะ
พ่อแต๋ส่วนมากสิบ่หลุดเด้พี่น้อง
นี่ล่ะ นี่หนึ่งนี่มันเอายากอยู่เลย
หนึ่งมันเอายากเหรอพ่อ
มันย่านมันมาหมู่
เพิ่งจะหลุดเทื่อนึง เอ้า
มันบ่เคยมาจังซี่แหม เฮ็ดมาโดนแล้ว
หาได้เด้อค่ะ ผู้ใดสิให้ค่ากาแฟ
เฮ็ดมาโดนแล้ว มันบ่เคยมาแบบนี้ มันหนักใจอยู่ตัวนี้ล่ะ
หนักใจอยู่ตรงหนึ่งนี่เนาะ
สิแล่นมันหมู่ก็ได้ มันสิเดิน แบบไหนก็บ่ฮู้คือกัน
ครับ แสดงว่าสูตรพ่อนี่ 6 ปีหลุดแค่งวดเดียวเหรอครับพ่อ
โอ้ มันก็ว่านี่เนาะ
งวดนั่นล่ะ งวดนั่นล่ะ งวด
ต้องหันน้ำพานไปเลย
โอ้
งวดไอ้นี่ผมมันบอกว่าเสียก็เป็นหางหนึ่ง
จนย่านเลยนะพ่อเนาะ
แม่นก็ถือเลย
ก็มีหลุดมั่งเนาะค่ะ แต่ว่าก็โดนๆ หลุดเทื่อนึง
แม่น เอาไปเสี่ยงเบิ่งซั่นล่ะ ผู้ใดก็ได้
ครับ 6 ปีหลุดแค่งวดเดียวนะ FC
คิดว่ามักก็เอา ลองเบิ่ง ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
บ่มักก็ผ่าน
เอาตัวพ่อแตมักพ่อแตมักตัวใดในวง
นี่มันเป็นจั่งซี้ละ
มักตัวไหนที่สุดที่วงไว้
ในวง มันมักอยู่ทั้งแปด
มักหลักแปด
มันอยู่ทั้งแปด
อืมมักอยู่ตั้งแปดนะครับผม
แม่น มันอยู่ทั้งแปด
มักหลักแปดหลักแปดนี่มักบ่ว่า จักสิแปดหยัง
แม่น
แต่หลักแปดที่หลายตัวอยู่ได้อยู่ในหั้น
มักอยู่ทั้งแปด ที่จริงมันแล้วมันอยู่หลักละห้าตัว นี่มันอยู่หลักละห้าตัว ที่เจ็ดนี่ถอดออกสองตัว
อืม
อยู่แปดนี่ถอดออกตัวหนึ่ง
ครับ
ก็สิมี84 85 86 89
อยู่ทั้งแปดนี่ถอดออก80
อืม
อยู่ทั้งแปดถอดออก80
มีบ่อยู่ในหั้น
อยู่นี่บ่จะลง
เอ้าคือบ่เขียนพ่อ
มันสิหลายตัว
แปดยังพ่อ
80ที่ถอดไว้
นั่นแหละครับ
นั่นคือบ่เขียนเขียนไว้แหน่
เขียนแน่พ่อ80 เนี่ยครับ
เขียนไว้เดี๋ยว
เขียนตัวเนาะเขาสิว่าอั่นยามมันออก80เขาสิว่าบ่มีแหน่
อืม แม่นอยู่พ่อ
80 นี่ถอดออก
แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักก็บ่เอาแล้วเนาะ
อืม
อัน
เขาจะไปใส่หลอกเขาจะนะ
นี้ถอดออกสองตัวนี่
อืม
ทั้งเจ็ดถอดออกสองตัว ทั้งเจ็ดถอดออก70นี่ถอดออก76นี่แหละถอดออกคนทั้งบาดไป
คันถอดออกคือ
ทั้งเจ็ด มันจะออกทั้งคน
ครับผม เอาให้มันครบเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
ปีนมาทางพี่แหน่พ่อ ปีน
แต่ว่า
มาทางกล้อง
เอาคนมากมากไป
เอาอันนี้คือชุดนี้ครบ
นี่ส่วนครบ
ชุดนี้ครบ
ถ้าทั้งเจ็ดนี่เพิ่มสองตัวทั้งแปดเพิ่มตัวเดียว
ถ้าแปดนิ่นตัวเดียว คือ80
แม่นถอดออกซื่อๆเรา ถอดออกคิดว่ามันบ่มามันสิมาก็บ่รู้
ก็คือว่า6 ปีหลุดแค่งวดเดียวนะครับสำหรับสูตรคุณพ่อนะครับ
งวดที่เฮามาเอางวดแรก
งวดแรกนี่หลุดเลยนะพ่อเนาะ
มาแต่แรกรู้เลยติพ่อมื้อนั้น
ตื่นกล้องบ่พ่อ
แต่ว่ามารอบสองเขาอยู่เนาะ
อ่า
บ่ได้มานำโค้งสุดท้าย
ให้กำลังใจคุณพ่อเด้อพี่น้อง
ครับผม มางวดแรกก็หลุดเลยนะพ่อเนาะออกคลิปเนาะ
บ่ให้หน้าบ่ไว้หน้าเลยบ่
บ่ไว้หน้าเลย
ไม่ไว้หน้าเลยวะ
บ่เป็นหยังเริ่มใหม่
เออ
มีโชค
แต่ว่างวดนี้เป็นจังซี่ล่ะมันสิเป็นจังได
อาร์ต6 ปีหลุดงวดเดียวนี่ไม่ธรรมดาเด้พ่อ เป็นเลขสูตรนะครับที่
อืม
เสี่ยวให้มาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับพ่อ สูตรนี้เพื่อนพ่อนะครับ
อืม
คือว่า เป็นสูตรคำนวณนะครับจนได้สร้างบ้านเลยเด้อ
คำนวณเป็นสูตรคำนวณ
FC ไม่ธรรมดานะครับนี่
แต่ว่า
นะฮะ
ถือสู้งวด แต่ว่าถืองวดเราบ่หลายเนาะทยอยเฮ็ดไป
ครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพ่อถูกมา5-6 ปีนะครับ6 ปีอาจจะถูกจับคู่บ้างบางทีก็อาจจะเป็นเลขติดเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ไม่ใช่ถูกจับคู่ทั้ง6 ปีนะ FC นะบางท่านอาจจะว่าโอ้ยถูก6
บ่
ปีนั้นรวยไปแล้วไม่ใช่นะครับบางทีเข้าแค่เลขติดนะครับเข้าตัวเดียวนะครับเป็นเลขวิ่ง
จังหวัด มันออกเจ็ดๆก็จับได้อยู่ออกมาอยู่หังบ่เอา
ครับ
คือมันนั่นนะมันก็ <laughs> ปล่อยไปเลย
ลองพิจารณาดูเนาะเป็นแนวทาง บางทีก็เข้าแค่เลขวินนี่นะพ่อเนาะบางทีก็เข้าจับคู่นะพ่อเนาะ
เลขกัน เลขวินนี่มันต้องอันนั้นนะ สูตรหนึ่งนี่มันบ่นั่นปานใด
ครับ
ที่มันลอยอยู่นั่น มันลอยนำซุมเลขเป่าหลายๆมันเลยลอยตัวอยู่
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อแต๋นะครับงวดที่แล้วก็เข้า5445นะครับเป็นสูตรคำนวณของคุณพ่อนะครับผม6 ปีหลุดแค่งวดเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วครับ FC ครับแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ6 ปี มันบางทีก็เข้าจับคู่นะครับบางทีก็เข้าแค่เลขตัวเดียวเป็นเลขวิ่งเป็นเลขติด ก็พ่อก็นับสถิติมาแบบนี้นะครับต้องอธิบายให้ FC ได้ชัดเจนก่อนเนาะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ